สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ เอฟ ซี อี พี นี้แอดจิตเป็นนายกลายเป็นบ่าวก็มานำเสนอเลขดับ ร้อยสิบหน่วยบนนะครับ สถิติสูตรนี้ก็ ดับผ่านมาแล้ว สิบสาม งวดติดๆนะครับผม ก่อนอื่นก็ ฝากไปถึงคนเข้ามาดูใหม่ๆนะครับ อย่าลืมกด ติดตามเอาไว้นะครับผมเผื่อผมมีสูตรใหม่ๆมาลงให้จะได้แจ้งเตือนท่านก่อนใครนะครับผม สำหรับสูตรดับร้อยสิบหน่วยบนสูตรนี้ ถ้าไปชนเลขเด่นใครก็ให้คงเด่นเอาไว้นะครับผมอย่าเชื่อเลขดัง อย่าฟังเลขดับนะครับ สูตรที่ได้ก็เป็นการคิดคำนวณย้อนหลังเท่านั้นนะครับผมหวยจะออกอะไรอันนี้ไม่มีใครทราบได้จริงๆนะครับทำไปตามสูตรนะครับผมสูตรได้มาแบบนี้ก็ลงให้แบบนี้นะครับ อย่าไปจริงจังอะไรมากมายนะครับผมไม่แนะนำให้เอาไปใช้ในสิ่ง ที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับผม ให้ดูเพื่อเป็นการเป็นความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมอย่าไปทำอะไรที่มันผิด กฎหมายนะครับถ้าชอบจริงๆก็แนะนำให้ ไปซื้อหาสลากกินแบ่งนะครับเลขที่ ติดสูตรนี้ถ้ามีก็ให้ตัดออกนะครับถ้าชอบจริงๆก็ให้เบามือนะครับให้เบามือเพราะว่าสูตรนี้ก็ดับผ่านมาแล้ว สิบสามงวดติดๆนะครับผม หลักการวิธีคิดคำนวณนะครับผมก็จะใช้หลักหน่วยบนบวกร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับ แล้วก็บวกหลักสิบท้ายครั้งที่สองบวกหน่วยท้ายครั้งที่สองสองครั้งนะครับ เจ็ด สอง สิบสี่นะครับสี่บวกสี่ได้ ยี่สิบแปดนะครับ ยี่สิบแปดบวกแปดได้สามสิบหก สามสิบหกบวก ทำไมได้สิบหกนะครับผม สิบหกบวก สามได้ยี่สิบเก้านะครับได้ยี่สิบเก้านะครับก็จะได้ตามนี้นะครับผม เก้าก็คือจะดับร้อยสิบหน่วยบนประจำงวดวันที่สิบหกเดือนเจ็ด สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะครับผมถ้าชนเด่นใครก็ให้คงเด่นเอาไว้นะครับผมขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่เข้ามารับชมคลิปของแอดจิตเป็นนายกลายเป็นบ่าวจนจบคลิปนะครับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำสูตรหวยได้ด้วยนะครับผมสำหรับ อี พี นี้ผมก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม